ทีนี้มาดูเรื่องของหนึ่งในมหาเศรษฐีระดับโลกกันบ้างนะครับซึ่งบอกว่าก็เป็นเศรษฐีก็โอเคแต่ตอนนี้อยากจะสละตำแหน่งของการเป็นอภิมหาเศรษฐีด้วยการที่จะบริจาคเงินก้อนมหาศาลให้กับองค์กรการกุศลแล้วคนนั้นไม่ใช่ใครอื่นครับนอกจาก Bill Gates ชายซึ่งใช้นามบัตรใบเดียวกันมาเกือบจะตลอดชีวิตนั่นก็คือ CEO ของ Microsoft นั่นเองครับ Bill Gates ล่าสุดบอกแบบนี้ครับบอกว่าจะมีการสลัดสถานภาพของการเป็นมหาเศรษฐีนะครับด้วยการบริจาคทรัพย์สมบัติที่มีอยู่นะครับของตัวเอง2แสนล้านดอลลาร์สหรัฐเข้าองค์กรการกุศลทั้งหมดเลยนะครับทางด้านของสถานีโทรทัศน์ BBC ของอังกฤษได้มีการรายงานนะครับว่าองค์กรการกุศลที่เกตส์บริจาคทั้งหมดก็ไม่ใช่องค์กรที่ไหนแล้วครับก็คือองค์กรที่ตัวเขากับอดีตภรรยาเนี่ยร่วมกันจัดตั้งขึ้นมาก็คือ Bill and Melinda Gates Foundation เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวล่าสุดเลยนะครับที่เกตส์ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาเป็นมหาเศรษฐีอันดับที่4ของโลกนะครับตอกย้ำเจตนารมณ์ของตัวเองในการที่จะคืนทรัพยากรและความมั่งคั่งให้กับสังคมกันด้วยเกตแสดงความจำนงที่จะสละทรัพย์สินทั้งหมดที่มีนะครับในครั้งแรกเมื่อ12ปีที่แล้วนั่นแหละปี 2010 นะครับซึ่งปริมาณทรัพย์สินในขณะนั้นนะครับมีการขยายตัวขึ้นไปแล้วเนี่ยเป็น2เท่าแน่นอนว่าเงินมันก็มีมูลค่าสร้างตัวมันเองขึ้นมาได้นะฮะปัจจุบันตามรายงานของ Forbes ครับ ทางด้านของเกตมีทรัพย์สินประมาณ 118,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐแต่หลายฝ่ายประเมินนะครับว่ามูลค่านะครับทรัพย์สินของเกตจะลดลงอย่างมากเลยถ้าเขาดำเนินการในการบริจาคเงินก้อนนี้นะครับให้กับ Bill and Melinda Gates Foundation ซึ่งเป็นกองทุนที่เขาตั้งขึ้นมากับภรรยาอดีตภรรยาตั้งแต่ปี 2000 แล้วเลย เกตจะมีการแสดงความคิดเห็นผ่านบัญชี Twitter นะครับ ว่ามูลนิธินี้เนี่ย <coughs> มีแนวโน้มด้านค่าใช้จ่ายในแต่ละปีที่เพิ่มขึ้นนะครับเฉลี่ยเนี่ย 6,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี ขึ้นมาอีกประมาณ 50% เลยนะครับไปอยู่ที่ 9,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีภายในปี 2026 นี้เป็น projection เพราะปัจจัยเชิงลบที่เกิดขึ้นทั่วโลกเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ภาวะนะครับการแพร่ระบาดโควิด -19 ความขัดแย้งนะครับทางภูมิรัฐศาสตร์รัสเซียยูเครนนะครับภาวะโลกร้อนตามที่เกตส์เขียนใน Twitter ระบุแบบนี้เมื่อตัวเองมองไปในอนาคตก็วางแผนที่จะมอบความมั่งคั่งทั้งหมดของตัวเองเลยให้กับทางมูลนิธิก่อนแสดงความหวังว่าการดำเนินการแบบนี้จะทำให้ตัวเองนั้นหลุดจากอันดับมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในโลกคนหนึ่งด้วยเกตส์ระบุบอกว่าตัวเองมีภาระหน้าที่ในการที่จะต้องคืนทรัพยากรของตัวเองให้กับสังคมในลักษณะที่มีผลกระทบมากที่สุดในการลดความทุกข์ทรมาน ยกระดับคุณภาพชีวิตและการกระทำตัวเองนะครับมีการจุดประกายมหาเศรษฐีคนอื่นๆนะครับให้ก้าวออกมาทำประโยชน์เพื่อสังคมในช่วงเวลาสำคัญแบบนี้เช่นเดียวกัน ในส่วนของมูลนิธิ Gates Foundation นะครับทำงานในประเทศต่างๆนะครับมุ่งหวังที่จะแก้ไขปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคระบาดต่างๆนะครับโรคร้ายต่างๆเช่นมาลาเรียการปรับปรุงการศึกษาการแก้ไขปัญหาสุขอนามัยที่เลวร้ายนะครับโดยเชื่อว่ามูลนิธิของเขาและอดีตภรรยานี้เป็นองค์กรการกุศลที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับที่2ของโลกในปี 2020 ถือครองทรัพย์สิน 49,800 ล้านดอลลาร์สหรัฐได้รับการสนับสนุนนะครับจากมหาเศรษฐีท่านอื่นด้วยเช่น Warren Buffett ซึ่งก็ติดอันดับรวยอันดับต้นๆของโลกเช่นเดียวกัน รายงานระบุนะครับว่าเกตส์มีการครองตำแหน่งบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดจากการจัดอันดับของ Forbes นะครับระหว่างปี 95 ถึงปี 2010 นะครับอีกครั้งหนึ่งก็คือระหว่างปี 2013 ถึง 2017 ก่อนที่จะสละตำแหน่งมหาเศรษฐีอันดับที่ 1 ของโลกในปี 2017 ให้กับเจฟ เบซอสเขาคือ Amazon นะครับแล้วก็เอลอน มัสก์ซึ่งก็เป็นผู้ก่อตั้ง Tesla แล้วก็ SpaceX กันด้วยนะครับน่าสนใจมากเลยนะครับว่าหลายคนตั้งคำถามว่าแล้วบริจาคเงินมากมายมหาศาลแบบนี้ และลูกเขาอะเราแทบไม่เคยได้ยินเลยนะครับว่าเขามีลูกกี่คนนะฮะจริง Bill Gates มีลูก3คนนะครับแต่ว่าเป็นวัฒนธรรมของฝรั่งครับ ลูกๆก็มีหน้าที่ในการที่ต้องไปดำรงชีวิตของตัวเขาเอง อาจจะมีเงินทองอยู่บ้างแต่ไม่ใช่จะส่งมอบ wealth หรือว่าความมั่งคั่งทั้งหมดให้กับลูกตัวเองนะครับแล้วก็เป็นธรรมเนียมของประเทศพัฒนาแล้วจะไม่ได้มีการหยิบยกเรื่องประเด็นของลูกขึ้นมาให้ลูกมีความรู้สึกว่าเป็นคนใหญ่คนโตเพราะฉะนั้นเขาก็เลยสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้เพราะว่าไม่ได้ติดยึดกับเรื่องของครอบครัวมากนักสักเท่าไหร่อันนี้ก็เป็นแค่ข้อสังเกตนะครับเพราะว่าจะสังเกตว่ามหาเศรษฐีที่เราเห็นนี่เราจะไม่ค่อยได้รู้เลยครับว่าลูกของเขาเป็นใครกันบ้างเพราะว่าก็จะเก็บเอาไว้เป็นเรื่องส่วนตัวของแต่ละครอบครัวในโลกตะวันตกแบบนี้นะครับเฟิร์นครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth กันนะครับ